ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ແລ້ວກໍສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທນຳຈ້າ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບສາວກິ່ງອີກແລ້ວ ຈາກຊ່ອງກິ່ງສາວນາຊາຍເນາະ. ມື້ນີ້ເນາະ ສາວກິ່ງກະຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນັ້ນມາ ນີ້ເລີຍນະ ຂູດໜໍ່ໄມ້ໄປຊຸບກັນນະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກະໄດ້ຂູດ ເອີຍ ເຊວ ບໍ່ແມ່ນ ເຮົາກະໄດ້ອັນເຜົາໜໍ່ໄມ້ຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍຈະມາຂູດກັນວັນນີ້ ເພາະວ່າມື້ນັ້ນຝົນຕົກແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດນະພີ່ນ້ອງ ກະຄ່ຳ ກະເພື່ອຊິຂູດຊິຫຍັງກະມັນຊິສວຍນະ ໂອ້ຍ ມັນຊິຄ່ຳມືດກັນພໍດີ. ແລ້ວກໍມີອັນນ້ອຍອັນໜຶ່ງແຖມນຳນະ ຂູດຈັ່ງໃດບັດນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ກໍຈະໃຊ້ເຂັມອັນນີ້ນະ ເຂັມນີ້ແມ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຫຍິບເຄື່ອງນະພີ່ນ້ອງ ເຂັມນີ້ໄວ້ສະເພາະຂູດໜໍ່ໄມ້ຢ່າງດຽວນະ. ກໍຈະຂູດກັນເລີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນຂອງແຖມນະພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ນ້ອຍໂຕນີ້. ມື້ນີ້ດວງບໍ່ໄດ້ມາຂູດໜໍ່ໄມ້ຊ່ອຍເນາະ ດວງໄປນານະ ວັນນີ້ໄປຈອບເບິ່ງເຂົ້າຫວ່ານເພິ່ນວ່າ. ສາວກິ່ງກໍໄດ້ມາຂູດໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກໍຊິໄປຊຸບສູ່ປ້າແລ້ວກໍແມ່ກິນນະ ຕອນທ່ຽງນີ້ ເພາະວ່າວັນນີ້ຍັງໄມ່ມີແນວກິນເລີຍ. ກໍຄິດບໍ່ອອກ ຊອກບໍ່ເຂົ້າກະນີ້ແຫຼະນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຂູດອັນນ້ອຍກໍໄດ້ເນາະ. ມັນຄືເປັນຈັ່ງຊັ້ນນະ. ແລ້ວສາວກິ່ງກໍຊິໄດ້ໄປເກັບຜັກຂະແຍງ ແລ້ວກໍຂົ້ວເຂົ້າຂົ້ວອີກນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຂົ້າຂົ້ວເບິດນະ ເຂົ້າຂົ້ວກໍເບິດ ແລ້ວກໍຜັກຂະແຍງຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເກັບ ຈັກວ່າຊິໄດ້ລົງໄປເກັບຢູ່ນາເຂົາເຈົ້າພຸ້ນແຫຼະ ນາແຄມບ້ານນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ວັນນີ້ກໍຈະຍາກຊາແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຫາກໍໄດ້ມາເຮັດກິນທ່ຽງເນາະ ຫາກໍແລ້ວວຽກເຮືອນວຽກຊານນັ້ນນີ້ນູ້ນນີ້ນັ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າດຸວ່າຫຍັງດອກ ກໍມີອັນເຮັດຫຼາຍອັນ ກໍຫົວໝູນຢູ່ນະ. ບໍ່ກິນຊຸບໜໍ່ໄມ້ແຕ່ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ແກງແລ້ວກໍຕົ້ມ ແກງແລ້ວກໍຕົ້ມ ຕົ້ມແລ້ວກໍແກງ ແກງແລ້ວກໍຕົ້ມນະ. ກິນໜໍ່ໄມ້ຄູ່ມື້ຫົວຈົນຊິແຫຼມ <laughs> ຄືໜໍ່ໄມ້ເລີຍ ບໍ່ຄູ່ມື້ກໍເກືອບນະພີ່ນ້ອງ. ຕັດໄປກ່ອນ. ຫຼັງຈາກທີ່ຂູດອັນນ້ອຍແລ້ວນະ ນີ້ ສາວກິ່ງກໍຊິມາຕໍ່ກັບອັນນີ້ເລີຍນະພີ່ນ້ອງນະ. ຂູດຍາກ ເຮົາກໍຊິທຳການຕັດເພື່ອເພີ່ມຄວາມສະດວກໃຫ້ຕົວເອງເນາະ. ນີ້ ຈະໄປຍາກອະໄລກັນ ນີ້ ຈັ່ງຊີ້ເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ກໍໃຊ້ເຂັມແຂວກໆໄປຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າຊິເອີ້ນວ່າເກາະໜໍ່ໄມ້ນະ. ເອົ້າ ຝົນເລີ່ມຍິບອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະ ມື້ເຜົາກະຝົນຕົກເນາະ ມື້ນີ້ກະມື້ຂູດຍັງຊິຕົກຢູ່. ອາເກົາ ຢາກໂພດໄດ້ໜໍ່ນີ້ຫະ.
ต้องพยายามขูดให้ไวแหน่ เพราะว่ามันถ้าทันฟ้าทันฝนนะพี่น้อง ตกแฮงอีหลีบัดนี้ เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแฮงแล้ว ห่วย หน่อไม้หน่อนี้มี หน่อไม้หน่อนี้มีอาถรรพ์บ่จักพี่น้อง <laughs> เอ็นดูด้วยความเว้าบ่ถืกเด้อพี่น้องเนาะ เฮ้ย ยันเด้ จะได้จังหารเฮ็ดนะ เว้าแยะๆๆอยู่ เร่งมืออย่างแฮงเลยพี่น้อง เริ่มหยิบแล้ว บ่ว่าดอกเนาะพี่น้อง ตกคือมื้อนั้นเลย ไม่นะ แล้วเนาะพี่น้อง มันเริ่มแล้ว เพราะว่าดอก หาทันปานนี้ดอกเลย มือเผากระตกแล้วเนาะพี่น้อง เป็นนำบ่ได้นิมนต์พระมาสูตรตอนเผาเนาะ มันบ่ใส่แล้ว <laughs> หนักเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ครึ่งจนเอ็นคอสิพึ่งแล้วนะ จั่งใดวะ คัดแขน <laughs> ยังเส้นใหญ่อยู่ดี คันสำหรับส่วนตัวสาวกิ่งนี่กินเส้นใหญ่ไปเลย อันนี้แบบแม่สาวกิ่ง แม่เฒ่าสาวกิ่งแหละ เพิ่นมักติเนาะ เพิ่นมักขูดหน่อไม้กะ เฮ็ดหยังเส้นใหญ่ๆ อันนี้ ขูดแล้วมันแลบๆ นะกว่า ว่าซั่น อาสาวกิ่งกับสาวดอกว่า โอ้ย เส้นส่ำเส้นเฝอนี่แฮ่งดีพี่น้อง ดีแต่บ่ซุบเป็นตอนคือแกงเนาะ คันสาวกิ่งกับสาวดอก สาวหล้าแหละ บางคนก็จั่งสิบ่ฮู้นะ ว่าชื่อหยังกันแท้ มี 32 ชื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ซ้ำสิเอิ้นนะ เพิ่นเป็นอาสิแลบเด้เนาะพี่น้อง อันนี้ หลายคนเขาเจ้าก็มักให้ขูดเส้นน้อยๆ นี่พี่น้อง แต่สาวกิ่งกับสาวหล้าบ่มักเนาะ
แม่น
ซุมเฮากินเส้นที่มันเป็นใหญ่นะ ซุมเฮาว่าคันอันเส้นส่ำอันข้าวเปียก เส้นข้าวเปียก เส้นส่ำเส้นเฝอแฮ่งดีเนาะ
แม่น
<laughs> ส่วนโตแม่นบ่มักจั่งซั้น คันสำหรับแม่สาวกิ่งซะ เอ้า ส่ำเส้นด้ายนี่แฮ่งดีแล้วเพิ่น ส่ำเส้นหยังนี่ ส่ำเส้นหยัง แลบๆ เลย
พอดีมันรีบเข้าแข้วเบิด
คันสำหรับสาวกิ่งกับสาวหล้าบ่มักจั่งซั้น จุแม่เฒ่าเพิ่นว่า มันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อ เข้าผักขะแยง เข้าหยัง ยานางดี ลาวว่า เดี๋ยวล่างจับเจือได้เข็มกะ
เรียบร้อยแล้วนะ
เออเข็ม
บ่ได้บ่งเรียงหรอก
เข็ม
นิดซื่อๆบ่ได้เสียบ
ไว้ ป้าเราก็สิมาขูดหน่อไม้ซอยนะพี่น้องเพราะว่า เราว่าคันซอกิ้งขูดผู้เดียวก็สิไปกินมื้อนี้ จะกินข้าวนะไผก็ใจจดใจจ่อพ่อบักกำอยู่ <laughs> เกี่ยวหยังอีกล่ะ
ถ้าได้กินกะถ้าสาวกิ่งขูดนี่พี่น้องได้กินตอนแลง
ฮะบูบี้นะพี่น้อง ซอกิ้งความมาขูดไว้นี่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 
สบายดีพี่น้องเอ้ยมาเด้อขูดไม้สาวกิ่งเด้อ
ขูดหน่อไม้พี่น้อง
ขูดไม้บ่แล้วง่ายนะไม้น้อยใหญ่แห้งเบิ่งแน่หนูซ้ำคน
ซ้ำแขน
กว่าแขนปะ
แม่เจ้าสิตัดออกก่อนมันเนาะ
ปาดออกก่อนมันจะง่าย
ตัวนี้เนาะแต่มันใหญ่
ปาด
ตัวนี้จะขูดอันนั้นเลย
แม่น เด้อพี่น้องเอ้ยขูดหน่อไม้ใหญ่เด้อคนก็ใหญ่หน่อไม้ก็ใหญ่
<laughs>
ใหญ่ทั้งลูกทั้งแม่
คือลูกกับแม่อีหลีแห้งอยู่พี่น้อง
มึงโน่นนี่คือลูกกับแม่อยู่บ่
คือแห้งได้ มีหลายคนเขาจะว่าเฮาคือกัน <laughs> ดวงคือแม่
มาเด้อมาเด้อหน่อไม้ยอดใหญ่ยอดยาว
ว้าย
เอ้าก็มันใหญ่มันยาวอดีตทหารเป็ดทอน
อ่ะ
ก็คือแม่ดอกบ่สร้างดอกผู้น้อย
<laughs>
เกิดก่อนก็สร้างก่อนเกิดหลังก็สร้างหลัง
ลาว่าอันคันซอกิ้งขูดมามื้อแลงผู้ใดได้กินแล้ว
บ่ได้กินคนน้อยมาขูดช้าบ่คือคนใหญ่
<laughs> สะดวงเพิ่นลงนานะพี่น้องอ้าวลำอีกแล้ว สะดวงกับหนูน้อยเพิ่นลงนามาหน่อย
แม่อยู่เฮือนลักขูดหน่อไม้ติ
กับสะดวงอยู่กันได้ขูดกับสะดวงเลยพี่น้องน้อยใหญ่ปานนี้ ขูดผู้เดียวพอดีมือก็คืนไปสิละมาบ่แบบฟันขูดเด้พี่น้อง ยังบ่ได้บอก
ยังจักหน่อย เมื่อยเลย
คันเฮาเสียวค่ะสิขูดบัตรหนึ่งซ้ำนี่เส้นซ้ำนี่อย่าเลยกับเหนียว
หน่อใหญ่คนใหญ่กินหน่อใหญ่เนาะ
กินจังซั่นเลยเส้นใหญ่เขาแม่กับยายและมักเว้านะว่าอันขูดหน่อไม้เส้นเติบนะหื่นนะ คันเฮาผู้เดียวนะโอ้ย ว่าแต่ซัดแต่อยากขูดอยากสูบบัดนอ
เสร็จแล้วหลายกินบ่แซ่บ
ซัดแต่อยากขูดสูบบัดนอคันเฮา เหี้ยสิเบิดแล้วเนาะเนี่ย
ถ้าให้นั่งกิ่งขูดบ่แล้วง่ายมาขูดซอยสิสูดหน่อไม้แล้วก็สิไปเลี้ยงงัว
ลูกกับไปเลี้ยงงัวแม่กับไปเลี้ยงงัวพี่น้องหมดเลย พี่กินข้าวแล้วก็ไปเลี้ยงงัวกัน แล้วนะคือสิใช้ขวดเขาขวดไปเขาไปเก็บผักขะแยงอีก
แม่สิเก็บ
เออมาสิขูดผักบัว เก็บหลายๆนะปะใส่หลายๆ
เอา
พอแล้วเนาะ นะพี่น้อง เสร็จก็สิประมาณนี้เนาะ
แม่มาขูดน้ำหลังก็สิแล้วแล้วเด้
ว้าย ตัดนะพี่น้องมัน
แม่น่ะคนใหญ่มันขูดไว้
โอ้ คักเลย ขูดแล้วนะ ไปกะซุปนัวๆ รสมัน อ้าว ในข่าวกันเลย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ฮะ อันนี้บ่ตัดเอาก็ได้ติ
ผ่า
ผ่าเนาะ คนละเพื่องเลย จัดไปอย่าให้เสีย อ่ะ โอ้ พี่น้อง ผ่าแล้ว จุดซ้ำฝ่ามือแล้วนะ เอาน้ำย้อยพลาบๆ อยู่ ลงละก่อน ลงทางนี้แหละ
ทางใดก็ได้ ขูดทางลุ่มก่อน
เคยขูดแต่ตัวน้อยๆ นั่น
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้พอ ได้แล้วกัน กินงาม
แม่น น่าใจอยากขูดจะไม่พอ
ชิ้นใหญ่ๆ เลยเนาะ
อ่ะ
ต้นหน่อไม้ใหญ่ สองคนขูดหน่อไม้หน่อนะ
อิ่มเบิดสามเฮือน
สุกแล้วใบผักแป้นก็ใส่เด้อ แซ่บ
บ่มีผักแพวเนาะ
อันนี้ตาย
ปีหน้าก็ยังปลูกไว้
คันยายพี่ใหญ่แล้วว่าแม่ขูดตัวใหญ่สิ เราคนใหญ่ เรามากินของใหญ่
เซฟ
เอาหน่อไม้ใหญ่เฮ้ย
เนาะ แม่นว่ะ
มากินหน่อใหญ่ บ่มักหน่อน้อย
มันเป็นมาซื้อซ้ำผมคนไปสระเดือนหนึ่งนะพี่น้อง
กินไปจังเด้
หลังจากที่ขูดแล้วเนาะ เราก็จะคั้นน้ำหน่อไม้ออกเนาะ
คั้นน้ำขมมันออก
เขาจะค่อยคั้นมาสิซ้ำ
คั้น คั้นให้แห้งโลด บีบให้แห้งโลด
เอ้ย พี่น้องสังเกตเห็นเป็นน้ำสีเหลืองๆ เนาะ
น้ำขมมัน ไปต้มมันก็จืดไว้ คั้นน้ำขมมันออก
พอแล้วบ่คั้นนี่ เมื่อย
พอเลย ปั้น
คั้นแล้วบ่
ปั้นเลย
ค่ะ เอ็นคอจนพึ่งนะพี่น้อง <laughs> ปั่นหน่อไม้เอ็นคอจนพึ่ง ขั้นมันคือตัวคอยขั้นแล้วเนี่ย
ใส่แล้ว ทำนี่ล่ะ
มาถือมัน ขั้นบ่ไหว คัดคอเบิด เอ็นคอจนพึ่งเลยพี่น้องคันหน่อไม้ คันบ่ฮาวนั่นก็บ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย ชิมมากัน โอ้ยเค็มนะพี่น้อง งานบุญของข่าวปกติยังบ่ได้กอยเนาะ
บ่แล้วเราบ่ได้โกยแล้วปี
บ่มีขายเนาะ
ยามันบ่ซื้อบ่ต้องใส่
เพิ่นให้เมื่อยกินแหละตะกี้นะ มากินแต่กอยหาตะกี้นะ ตัวเองแล้วปากมันอยาก
หานี่ไปก็กระตุก
เอ้ย
ไปพาไป
ไปเนาะ
อื่นบ่ เอ้า
ที่จำคำแดงเลยพี่น้อง
ถ่ายเลยแล้วไปน้ำกลกัน
น้ำฝน
สองสามหนึ่งเลยอยู่เพื่อนเรียกงูแม่จะพาไป แถวดอนหน้านี่นะดอนหน้ากับฟาร์ม
ใช่ไป ถามแม่กัน
ดอนหน้าติม
แล้วเราชี้ให้เขาไปมือใด วางมือใดทำที่ว่ากันเนาะจ้อยมือใดพอเราไปขับรถมา
ถ่ายคลิปเลยแล้วกับหลวงแน่ เอาแล้วบาท
นี่นะ น้อยบักใหญ่บักเตพี่น้องก็4 กรัม
สี่ปัน
ไปมือนะบัดนี้
เมื่อไปต้ม
เอาไปต้มนะพี่น้องบาทนี้บาทนี้ หลังจากขูดแล้วเราก็เอามาต้มนะพี่น้องเนาะต้มแม่น้ำขมมันจืดนะพี่น้องเนาะ
มันบ่มีมันอยากแห้ง เย็นออก
แล้วก็สิมาซุปกันเลยนะ
เย็นออกน้ำหนึ่ง
อ๋อเงียนออกกันนะพี่น้องลืมแฮ่
เย็นออกน้ำหนึ่งแล้วก็มาใส่จะนางแล้วแบบนี้
เจ้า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  นะพี่น้องก็คืออย่างที่แม่สกิ้งว่าเลย นี่นะพี่น้องหลังจากที่ต้มหน่อไม้เทน้ำออกแล้วสาวกิ่งก็สิใส่น้ำยานางที่คั้นมาแล้วเนาะนี่ ฝนกระตกนะพี่น้องตอนนี้ ค่อนข้างที่ยากลำบากหลายเนาะเห็ดหยังกัน นี่นะพี่น้อง ข้างไปเลย ก็สิใส่หัวซีไคร้ลงไปเนาะ อุเนาะพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นว่าอุเนาะนี่ค่ะอุใส่อุหน่อไม้ใส่น้ำยานางเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ นี่ ก็สิปิดฝาไว้นะพี่น้องเพราะว่าฝนก็หัวลงมาเนาะ ตอนนี้ เพราะว่าตูบเขากินนี่มันก็บ่ได้ดีปานใดนี่ปิดไปเลยนะ หลังจากนั้นเนาะ ก็ใส่อัน แป้งนัวลงไปแล้วพี่น้อง แบบนี้นะ แล้วกินก็ได้ไปลอยใส่ผักแป้นมาแล้วนะพี่น้องแล้วก็สิใส่ข้าวคั่วกันไปเลยเนาะ ใส่พริกไปเลยเนาะพี่น้องเลย ที่พริกดิบใส่นะ แดกพร้อม แล้วก็ปาดมะนาวใส่น้ำเนาะ สีสันนะพี่น้อง จวดจ้าดเนาะ
แบ่งกันเอาแล้วก็แบ่งลงก่อน
ล้นเนาะพี่น้อง แล้วก็หลังจากขลุ่นแล้วก็ใส่ปลาแดกลงไปเนาะ หลายรู้แม่
แดกต้มปลาแดกต้ม
ปลาแดกต้มนะพี่น้องเนี่ย
ความสุดแน่นะคะว่ากินปลาแดกเค็ม
แล้วก็ใส่ปลาแดกต้มลงไป ก็คือเก้าเลยพี่น้องเลยผมเคยกินปลาแดกดิบก็ใส่แต่ปลาแดกต้มไปละอ่ะ นี่นะ การจิ้วแกงจิ้วหยังมันใส่ปลาแดกดิบเพราะสิยังแกงอยู่เนาะ การจิ้วบะซีก็ใส่ปลาแดกต้ม
กินกับหน่อไม้เค็มอย่างนี้
อันนี้เนาะพี่น้อง สกิ้งกาได้ไปลอยเด็ดเอาแม่เนาะได้ไปลอยใบขีกมาแล้วกับผักแป้นอีกเนาะคนว่ามันใส่หน่อยโพด ก็ใส่ไปอีกเนาะ
ผักแป้น
นี่เนาะพี่น้องเป็นใบขิงกับใบผักแป้นนะ
ยาว
คนก็เริ่มมาอีกแล้วนะพี่น้อง รู้สึกว่ามื้อนี้สาวกิ่งว่าค่อยเพิ่นเนาะ ห้องไปเลย
วันเกิดอะไรข้าวไทยแล้ว
อ่ะ
เสียงนั่นวันว่าเขาเรียกว่าเขาคือว่าน้ำสูง มันเป็นที่ได้ แต่คือว่ามันจะกินให้เป็นใช่เสือนะว่าเสือเขา
ว้าว
ว่า
นี่ก็ขล้นไปนะ
แต่
แล้วก็ พร้อมเสิร์ฟนะพี่น้องบัดนี้ เอาเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เอาล่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ